ทำนายความฝัน ฝันเห็นซากงูตาย ฝันเห็นซากงูตายสามารถตีได้หลายตำรา ในตำราที่หนึ่ง ท่านจะเจอเนื้อคู่ คนรักคนพิเศษ คนที่อาจจะได้คบหากัน สิ่งที่คาดคิดจะสมหวัง ฝันเห็นซากงูแห้ง ท่านจะได้พบเนื้อคู่คนพิเศษ มีเกณฑ์ได้แฟน เป็นคนอายุน้อยกว่า ฝันเห็นซากงูหรือซากสัตว์ ซากสัตว์ ซากงู ซากสัตว์สตาฟ คุณอาจจะกำลังพัวพันอยู่กับคนฉ้อโกง คนพูดปด คนเสแสร้ง คุณ คุณจะต้องระมัดระวัง จะมีคนมาหลอกลวง ให้ระมัดระวังจะมีคนมาหลอกลวง ให้ระวังเจอคนแปลกหน้า จะมีมิจฉาชีพ เข้ามาตีสนิท ต้องระมัดระวังพวกสแกมเมอร์ คนหลอกลวง มิจฉาชีพ ฝันเห็นซากงูตาย ถ้าเป็นซากสัตว์หลายตัว ผู้คนกำลังซุบซิบนินทาคุณ คุณกำลังโดนดูถูก ถูกรายล้อมไปด้วยศัตรู ต้องระมัดระวังเรื่องการดำเนินธุรกิจ ฝันเห็นซากงูตายในบางครั้ง อาจจะหมายถึงความรักดี แต่การงานไม่ดี ธุรกิจที่ดำเนินอยู่ มีคู่แข่งทางการค้าเยอะ คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป ฝันเห็นซากงูตายเลขนำโชค หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด